ดูนกสิ เขาคงจะมาหารังของเขาน่ะ นกธรรมชาติเกาะอยู่ในกิ่งไม้ เนี่ยรังของเขาก็สร้างรังไว้ เป็นธรรมชาติของเขาเนาะ เนี่ยดูรังเขาสร้างรังอยู่ นกน้อยสร้างรัง ลอกดักปลาดูสิ มีปลาไหมเนี่ย โอ้ดูสิหน่อไม้มันขึ้นมากเลยเนี่ย หน่อไม้กิมซุงอ่ะ โอ้ยดกจริงดกจังเลย ดูฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้สิ เยอะมากเลย งามด้วยสิโหกำลังขึ้นมา สวยงามจริงๆ ดูปลาสิมันโผล่ขึ้นมาหายใจสิ โอ้ปลาตัวเบ้อเร่อเลยเมื่อกี้นะ ดูท่านผู้ชม ปลาลูกครอกนะ เยอะจริงๆเป็นฝูงเลยดูสิ มันแหวกว่ายอยู่นั่นน่ะ โอ้เยอะมากเลย เป็นฝูงเลยท่านผู้ชมดูสิ ดู เป็นฝูงเลยอ่ะ นู่นไปนู่นแล้วน่ะ โอ้เยอะจริงๆ เป็นปลาลูกครอกปลาช่อนนั่นแหละ เยอะจริงๆเป็นฝูง แบกว่ายไปนู่นแล้ว โอ้ มันพาลูก เป็นพันๆตัวเลยดูสิ ไม่เป็นปลาช่อนปลาชะโดสองอย่างนี่แหละ เยอะมากมายก่ายกอง โอ้ เป็นธรรมชาติแท้ๆเลยปลา มันก็จะเจริญเติบโตขยายเผ่าพันธุ์ ตอนชีวิตของปลาก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ แถบนี้ก็มีป่ามีน้ำห้วยระวี ดูสิเหมือนฝนจะตกอีกแล้วมืดครึ้มมาเชียว ปลาเยอะจริงๆแม่มันแน่ๆเลยดูสิ มันขึ้นมาหายใจทีหนึ่งดูสิ แม่มันก็เป็นพี่เลี้ยงคุมอยู่แถวๆนี้แหละ ไม่ไปไหนไกลลูกหรอก ฝั่งนี้ก็ข้าวงามงามดูสิเขียวขจีเลยไปนู่นเลย นาข้าวหอมมะลิ105ทั้งแปลงเลยสวยงามฝั่งนั้นก็จะเป็นป่ายูคาไม้เศรษฐกิจ สุดยอดจริงๆดูสิ สวยขจีเขียวงามอารามไปนู่นเลย ทั้งแถบเลย ดูสิ มันแหวกว่ายไปนี่แหละ นู่นแม่มันแม่มันก็อยู่ใต้ๆนั่นแหละพาลูกมัน แหวกว่ายคุมอยู่เป็นพี่เลี้ยง จนแข็งแรงแล้วก็ปลด ตอนนี้แม่มันคุม อยู่ใกล้ๆนี่แหละโอ้โหปลา เยอะจริงๆเนี่ยก็ดูสิรังนก มันเข้าใจสร้างรังแบบอยู่เฉพาะตัวเนาะนกน้อยสร้างรังเฉพาะตัวดูสิ ไม่ใหญ่ไม่โตสร้างไว้พัก ขยายเผ่าพันธุ์วางไข่ต่อไปดูสิธรรมชาติล้วนๆเลยท่านผู้ชม ส่วนฝูงปลาก็อยู่นู่นลิบๆนู่นน่ะ แหวกว่ายอยู่กลางสระน้ำน่ะ มันก็มีแม่ป้องกันอันตรายให้ลูกของมันอยู่ใต้ล่างนั่นแหละ เป็นฝูงเลยท่านผู้ชม เยอะจริงๆมันขึ้นมาหายใจ ปลาอะไรก็ไม่รู้ปลาช่อนปลาชะโดนั่นแหละ เป็นแม่ของมันนั่นแหละหัวห่างๆหน่อไม้งามงามจริงๆเลย มันไม่ยอมมาใกล้ๆฝั่งท่านผู้ชมมันอยู่มันกลัว มันก็รู้จักอันตรายด้วยแล้วเผื่อมีคนจะจับโอ้ดูสิ โอ้ย คงตัวใหญ่น่าดูดูสิ ปลาทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม โอ้ สิ มันขึ้นมาหายใจ มันคุมลูกมันอยู่ใกล้ๆลูกมันนั่นแหละ โอ้ปลา เนี่ยมันว่ายเข้ามาใกล้ๆฝั่งแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นมันนะพี่น้องจ๋าดูสิ มันว่ายมาเป็นฝูงแล้วนะ ใกล้ๆมาฝั่งแล้วล่ะ โอ้ยเป็นฝูงเป็นพันตัวเลย เยอะจริงๆดูสิ ซูมใกล้ๆสิ เห็นไหมตัวปลาน่ะ ลูกครอกน่ะ เห็นไหม มันมาใกล้ๆแล้ว ดูสิปลา แม่มันอยู่ใกล้ๆนี่แหละ มันพาลูกไปแล้ว มาใกล้ๆแล้วเห็นไหมน่ะ มาใกล้ๆมันก็ไปนู่นไปกลางๆลำน้ำ เยอะมากท่านผู้ชมดูสิเป็นฝูงเลย เป็นพันๆตัวนั่นน่ะ ปลาช่อนทั้งนั้นเลย ไปนู่นแล้ว เดี๋ยวแม่มันก็พามาแถวๆนี้แหละ เป็นธรรมชาติของชีวิตปลาวงจรชีวิตสัตว์ มันก็ต้องวางไข่ขยายเผ่าพันธุ์ให้มีอยู่ ถ้าคนไม่ตักมันไปกินก็มันก็เจริญเติบโตอีกไม่กี่วันมันก็จะปล่อย แล้วก็ไปหากินเองโดยธรรมชาติของปลา ดูสิ เยอะมากเลยช่วงนี้ฤดูกาลมันขยายพันธุ์ท่านผู้ชม เยอะจริงๆ โหข้าวงาม ข้าวแปลงนี้สวยงามจริงๆ ข้าวหอมมะลิ105ธรรมชาติล้วนๆท่านผู้ชมจ๋าดูสิมองไปที่ไหนก็ ข้าวเขียวขจีไปหมดเลยทั่วท้องทุ่งนา สุดยอดจริงๆปีนี้ถ้าไม่ท่วมคงได้ ข้าวดีทีเดียว แต่มองไปด้านบนก็เหมือนฝนจะตกเมฆมัว ครึ้มมาทีเดียว ดูสิมันมาใกล้ฝั่งแล้ว อยากเห็นใกล้ๆกว่านี้อีกท่านผู้ชม ปลาลูกครอก เป็นฝูงเลยดูสิ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆมาใกล้ๆฝั่งตลิ่งนั่นแหละ มันมาแล้วมันใกล้เข้ามาแล้ว แม่มันพามามันเรียกลูกมันไปหา มันรู้ภาษาของธรรมชาติของเขา มันจะอยู่แถวๆนี้แหละอยู่ใกล้ๆลูกมันนั่นแหละ อยู่ข้างล่างลูกมัน มาใกล้ๆแล้วดูสิเห็นไหม ใกล้แล้วท่านผู้ชมใกล้ฝั่งแล้ว เห็นไหมเห็นชัดๆ ปลาเยอะมากเลยเนี่ย มันมาใกล้ตลิ่งแล้ว โอ้ยดูสิ เห็นไหมซูมเห็นชัดๆเลยใกล้ๆเลย นี่เห็นไหมมาใกล้ๆฝั่งเลย ปลาช่อนท่านผู้ชมดูสิ มาอยู่ใกล้ๆเราแล้ว รอภาพนี้ตั้งนานดูสิ เนี่ย อยู่แถวนี้แหละ ปลาช่อนหรือปลาชะโดปลาช่อนนั่นแหละ เห็นไหมใกล้ๆเลย โอ้โห ถ้ามันรอดหมดนี่นะขยายพันธุ์ไม่ใช่น้อยเลยนะ เป็นพันๆตัวเลยดีจริงๆโอเคผู้ชมพาชมบรรยากาศประมาณนี้กันแล้วกันเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อบรรยากาศดูสิมาชมปลาลูกครอก พาลูกขยายเผ่าพันธุ์ตามวงจรชีวิตของปลาธรรมชาติล้วนๆเลย บรรยากาศดีมากเลยดูสิ ปลาเยอะมากดูสินี่เห็นไหมเนี่ยมันขึ้นมาหายใจ มันพาลูกเห็นไหมมีแต่ปลาล้วนๆเลยท่านผู้ชมปลาเยอะจริงๆตัวใหญ่ๆเป้งๆแถบนี้ปลาธรรมชาติล้วนๆเลย น้ำใสสะอาดทีเดียวโอเคเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อสวัสดีครับ